ชามาดิซิทกินดีมากเลยค่ะน้ำหนักก็ลงท้องก็ยุบเคยเป็นเวียนหัวกินมาดิซิตแล้หายค่ะตอนนี้เวียนหัวมายี่สิกว่าปีแล้วนะกับความดันสูงอะ่ะยี่สิกว่าปีอะ่ะตอนเป็นเบาหวานแรกๆเลยกินมาดิซิตหมดไปกล่องหนึ่งมีกล่องที่สองลวตอนนี้เวียนหัวก็ไม่เวียน ความดันก็ไม่ขึ้นปกติไม่เคยความดันไม่เคยปกติเลยนะตอนเนี้ความดันปกติเออไม่น่าเชื่อเลยใครสนใจก็สั่งผ่านมาเบอร์นี้นะคะสั่งผ่านมาเลยค่ะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ดูนะคะ